สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมเช่นเคยนะครับผมเล่าวันในสุดสัปดาห์นี้รวมทั้งต่อไปนี้ก็ยังคงเหลือระยะเวลายาวนานอยู่นะครับจะไปเจอกันที่ลาสเวกัสนะฮะแต่ข้อมูลข่าวสารก็มีมาฝากทุกคนกันนะครับอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ขออภัยนะครับในส่วนของการทำคลิปที่ YouTube ตรงนี้กันนะฮะแล้วก็ในส่วนของข้อมูลใน Facebook Fanpage นะครับก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามตรงนั้นกันได้นะครับผมก็จะมีเรื่องราวมีอะไรมาเล่านะครับสลับทั้ง2ล้อทั้ง4ล้อชื่อเพจว่า Biker Man คนรัก MotoGP นะครับแล้วก็ผมมีลิงก์สินค้าที่แปะนะครับเป็นลิงก์ของ Shopee นะฮะใครที่สั่งซื้อของออนไลน์จากเว็บนี้อยู่แล้วก็นั่นคือ1ช่องทางที่สามารถสนับสนุนผมได้นะครับเข้าไปกดเข้าไปสั่งสินค้ากันได้ที่ผมแปะลิงก์เอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ชื่อคลิปนี้เนาะเอาวันนี้ผมจั่วหัวมานะครับเราจะพูดถึงนักแข่งน้องใหม่นะครับได้เวลาที่นักแข่งหน้าใหม่ในปีหน้านี่จะเฉิดฉายกันไปนะครับซึ่งก็มีใครยังไงกันบ้างนะครับก็คงจะอาจจะไล่เลียงได้ไม่ละเอียดยิบกันหมดนะครับตามเวลาตามอะไรต่างๆกันไป เอาเป็นพวกที่แบบว่าจะมาแน่ๆนะครับได้สัญญากันไปเรียบร้อยเนี่ยก็คือทั้งคิมิแอนโตเนลลี่นะฮะก็จะมาอยู่ใน Mercedes นะครับก้าวเข้ามาแทนทันเซอร์ซึ่งย้ายไป Ferrari นะครับ คนต่อมาก็เป็นแจ็คดูฮานนะครับคนนี้ก็จะมาอยู่ใน Alpine ก็อยู่ในฐานะของนักขับสำรองนักขับทดสอบมาระยะหนึ่งนะครับคราวนี้ก็ถือว่าได้เป็นนักแข่งแบบเต็มตัวสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็คนต่อมาก็เป็นโอลิเบแมนนะฮะอันนี้ก็คือเห็นหน้าค่าตากันหลายสนามแล้วใช่ไหมฮะอย่างที่ผ่านมาก็ได้มาลงแทนแมกนูเซนนะฮะตอนนี้ก็จะได้เก้าอี้ในทีมฮาร์สนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งล่าสุดนะครับเพิ่งเซ็นสัญญาประกาศไปเมื่อวานนี้ฮะกาเบรียลโบโตเลโตนะฮะคนนี้ก็จะมาในคิกซาวเบอร์นะครับ แน่นอนนะครับว่า <coughs> คนที่มาใหม่นะครับเรายินดีต้อนรับ ในอีกมุมหนึ่งเราก็จะต้องอำลานะครับนักแข่งที่จะต้องแบบว่าหลีกทางให้กับน้องๆกลุ่มนี้นะฮะคนที่ไม่มีเก้าอี้อยู่แน่ๆเลยก็คือเป็นแดเนียลริกนะครับอันนี้ก็เรียกว่า ออกจากทาง RB ไปอันนี้ออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือ RB เนี่ยแยกทางกันไปแล้วก็เอาเลียมลอสันเนี่ยเข้ามาแทน นะฮะแล้วก็วอลเตอรี่บอตัสตามจริงก็คือคิกซาวเบอร์ทั้งสองคนเลยครับบอตัสกับทางโจกวนยูเนี่ยอันนี้ก็ประกาศล่ำลากันไปนะฮะแยกทางกันกับทีมไปในเมื่อวานนี้ก็จะไม่มีพื้นที่ให้อยู่นะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็คือเป็นโลแกนซาเจนอันนี้ก็คือไม่ได้ไปต่อจากสถานการณ์คล้ายๆกับแดเนียลริกฮะ ก็คือทีมวิลเลียมส์เขาเลือกที่จะแยกทางก่อนนะครับแล้วก็ดึงเอา น้องปินโตเนี่ยเข้ามานะครับฟรังโกโคลาปินโตเนี่ยเข้ามาแทนนะฮะแต่นะครับยังมีนักแข่งนะฮะอีก2คนนั่นแหละที่แบบว่าอนาคตเนี่ย ยังจะเป็นยังไงนอกจาก4คนที่เขามีพื้นที่พิสูจน์ตัวเองด้วยสัญญาที่ระบุกันไปชัดเจนแล้วเนี่ยอย่างเลียมลอสันนะครับแน่นอนว่าในฐานะของมวยแทนมาแทนแดเนียลริกในตอนนี้เจ้าตัวเองก็ยังไม่ได้สัญญานะครับยังไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะลงเอยอย่างไร โอกาสสูงที่จะอยู่เนี่ยโอเคแต่มันมีแน่ๆแหละครับผมให้แบบว่าสูงมากแล้วกันนะฮะกับการที่จะได้ไปต่อเนี่ยแต่ที่ผมบอกว่าเอ๊ะ ยังลังเลอยู่คือเรื่องไหนก็คือเก้าอี้นะฮะว่า เก้าอี้จะอยู่ใน RB จับคู่ยูกิเหมือนเดิมหรือว่าจะเซอร์ไพรส์นะครับขึ้นทีมใหญ่ไปแทนเพเรสหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบได้เพราะว่าข่าวล่ำข่าวลือมันก็จะมีมาอยู่ตลอดใช่ไหมฮะว่าเพเรสก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันนั่นแหละนะเรื่องของผลงานก็ตามสภาพแต่อนาคตจะเอาสภาพปัจจุบันนี้ไปพิจารณาหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันไป อีกคนนึงก็คือฟรังโกโคลาปินโตนะฮะแต่สถานการณ์ของโคลาปินโตเนี่ยนะครับก็จะเรียกว่า หมายถึงว่าดูน่าเป็นห่วงกว่าเลียมลอสันถ้าจะว่ากันตามจริงลอสันเนี่ยคือต่อให้เพเรสเนี่ยจะมีพื้นที่ได้อยู่หรือไม่อยู่เนี่ยยังไงเขาผมว่าเขาก็ต้องได้อยู่ในทีมเก่าทีมเดิมนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดจะลุ้นขึ้นทีมใหญ่เนี่ยนะฮะ ก็จะต้องมาดูอนาคตของเพเรสจะเป็นตัวตัดสินเขาแต่โคลาปินโตเนี่ยตอนนี้โดยสถานะจริงๆคือไม่มีแล้วฮะ ตอนแรกก็มีรายชื่อว่าโอเคนะครับอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ได้ไปลุ้นในคิกซาวเวอร์ซึ่งในตอนนั้นเราก็คุยกันว่ามันก็เป็นรายชื่อที่3ที่4ไปแล้วใช่ไหมเพราะยังไงเขาน่าจะดันเด็กเขาซึ่งก็คือ กาเบรียลเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะ ก็นะครับโคลาปินโตเนี่ย จะต้องไปลุ้นสถานการณ์ของเพเรส อันนี้ถึงจะมีโอกาสนะฮะต่อให้จะได้เซอร์ไพรส์ไปแทนเพเรสเลยตามข่าวโดยเฉพาะข่าวทางฝั่งอเมริกานะฮะ ทั้งทางฝั่งอาเจนฝั่งอะไรต่างๆประมาณนั้นเขาจะชอบข่าวแนวนี้กันใช่ไหม ถ้าเกิดว่า มีเซอร์ไพรส์ได้ขึ้นไปตรงนั้นก็ดีใจด้วย แต่นะครับถ้าไม่มีเซอร์ไพรส์หมายถึงว่าถ้าเพเรสอนาคตไม่แน่ไม่นอนเนี่ย เขาเอาเลียมลอสันขึ้นไปแทนนะฮะแล้วเก้าอี้ของ RB มันจะว่างเงี้ย บางทีเนี่ยโคลาปินโตเนี่ยอาจจะนะครับมีโอกาสที่จะเรียกว่า เข้าไปแทนเลียมใน RB นะครับไปจับคู่กับยูกิหรือเปล่าก็จะเป็นไปประมาณนั้นดังนั้นเจ้าอนาคตของทั้ง เลียมลอสันโดยเฉพาะทางโคลาปินโตเนี่ยอยู่ที่เพเรสล้วนๆเลยฮะ เซอร์โจเพเรสจะเป็นตัวกำหนดนะครับ ชะตากรรมของ2คนนี้โดยเฉพาะชะตากรรมของโคลาปินโตเนี่ย ว่าจะเป็นไปในยังไงกันบ้าง แต่ดูเหมือนว่าโคลาปินโตเองนะฮะถ้าเกิดว่าพลาดในปีนี้ อันนี้ก็ข่าวก็เต้าข่าวกันมาเนี่ยนะว่า ปี 2026 มีโอกาสนะครับที่จะได้กลับมาเฉิดฉายแบบยาวๆว่าอย่างนั้นดังนั้นก็โอเคนะครับอยู่ในฐานะของนักขับสำรองให้กับวิลเลียมส์ต่อไปอะไรทำนองนั้น เราก็ยังไม่รู้ว่าจะจริงเท็จแค่ไหนยังไงอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าอยู่ใน ส่วนอนาคตของเพเรสล้วนๆเลยทีนี้มาดูที่4คนนะครับที่จะได้พื้นที่พิสูจน์ฝีมือเนี่ยนะฮะ เราก็จะได้เห็นหน้าค่าตาคนที่ได้ลงสนาม ได้เป็นมวยแทนนะครับทั้ง2ทีมแล้วก็สร้างสถิติที่เป็นประวัติศาสตร์ฟอร์มูล่าวันก็คือในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยสามารถที่จะลงสนามแทน ได้ลงสนาม2ทีมแล้วก็เก็บแต้มได้ทั้ง2ทีมเนี่ยคนแรกในประวัติศาสตร์นั่นก็คือเจ้าหนูโอลี่นะครับนะโอลิเวอร์เบอร์แมนนะฮะซึ่งก็ลงแทนคาร์ลอสไซน์นะฮะตอนที่คาร์ลอสไปผ่าตัดไส้ติ่งใช่ไหมแล้วก็คว้าอันดับที่7แบบเซอร์ไพรส์ให้เฟอร์รารี่อันดับ7ไหมน่าจะ7นะถ้าผมจำไม่ผิดในตอนนั้นนะฮะได้ หลังจากนั้นก็ทีมฮาร์ทก็จะมีประเด็นนะครับเควินแมกนูเซนก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอาจจะขับแบบดิบแบบเถื่อนแบบโหดเกินไปก็โดนเบรกโดนแบนโดนอะไรต่างๆไปบ้างนะครับเดี๋ยวแมนก็เลยมีโอกาสได้ลงมานะฮะลงมาแทนแล้วก็ในล่าสุดรู้สึกว่าแมกนูเซนจะป่วยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะก็ได้มาลงยาวๆแต่ที่ทำคะแนนให้กับทีมฮาร์สได้เนี่ยมันไม่ใช่สนามนี้นะก่อนหน้านู้นไปอีก สรุปก็คือเขาลงแทนในเฟอร์รารี่กับฮาร์สแล้วเขาทำคะแนนได้ เขาก็จะได้เปรียบคนอื่นหน่อยตรงที่ว่า เขานะฮะมีโอกาสได้มาลงแข่งจริงๆไม่ใช่ว่ามาลงแค่รอบซ้อม FP1 FP2 อะไรอย่างนี้เหมือนกับที่คนอื่นเหมือนกับที่ทาง แอนโทเนลลี่เคยได้โอกาสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของ โอกาสตรงนี้นะครับโอลี่จะเหนือกว่าคนอื่นเขา นะฮะ แต่ถ้าพูดถึงรถนะฮะ รถที่แบบว่าใครได้ดูดอยู่ทีมใหญ่แล้วเอาง่ายๆ ก็จะต้องน้ำหนักก็จะต้องเทมาที่ แอนโตเนลลี่จะต้องขึ้นยานแม่ทีมใหญ่นะฮะ ปกติแล้วเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ครั้งนะครับที่นักแข่งเนี่ยพอขึ้นมาจากรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่เป็นรุ่นรองๆเป็น F2 แล้วกันอย่างเงี้ย เขาก็จะเอามาพักหาประสบการณ์เนี่ยอยู่กับทีมรองเสียก่อนนะครับไม่ได้ว่าขึ้นทีมใหญ่โดยทันที ก็คือให้ได้เรียนรู้งานอะไรก็ว่ากันไปแหละเนาะ นะฮะ มันก็มีอยู่แหละกรณีของอันโตเนลลี่นะครับในอนาคตไม่ใช่ในอดีตเนี่ยมันก็อาจจะแต่ส่วนน้อยแต่ตาม basic โดยทั่วไปมันจะเป็นแบบนั้น MotoGP ก็จะเหมือนกันนะฮะ step มันก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมาจากรุ่นกลางแล้วก็จะมาอยู่ในทีมรองเก็บประสบการณ์ปีนึงหรือว่า2ปีก็ว่ากันไปแล้วก็จะขึ้นทีมใหญ่ไหมก็อยู่ที่ดุลและพินิจอยู่ที่ผลงานอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างนะฮะ ดังนั้นอันโตเนลลี่ในรอบนี้ก็คือมาแบบพุ่งมาเลย นะครับพุ่งจู๊ดขึ้นมาเลยนะฮะขึ้นทีมใหญ่เลย แล้วก็รถของ Mercedes เมื่อเทียบกับ Alpine เป็นยังไง ต้นสังกัดของแจ็คดูฮาน เมื่อเทียบกับ Haas เป็นยังไงต้นสังกัดของโอลิเวอร์แมน เมื่อเทียบกับคิกซาวเบอร์เป็นยังไงต้นสังกัดของ กาเบรียล ก็คือถ้ามองเรื่องของรถของทีมได้เปรียบเห็นๆเลย นะฮะ ไอ้เรื่องของตรงนี้มันอยู่ที่บุญภาวาสนาส่งด้วยนะในส่วนหนึ่งโอเคนะครับก็มีหลายจังหวะเลยฮะไม่ใช่ว่าจะไปบอกว่าจะไปเอาดวงล้วนๆอย่างเดียวจะไปวาสนาอย่างเดียวมันก็แล้วแต่จังหวะมันจะมานะครับโอกาสมัน ทุกอย่างมันเหมาะมันเจาะมันก็ถึงจะมีโอกาสได้แต่นะครับ ก็เป็นนักแข่งประสบการณ์น้อยทั้งหมดเลย โอลี่อาจจะเยอะสุดถ้าเอาเรื่องของประสบการณ์ นอกนั้นก็คือก็เป็นนักแข่งที่เรียกว่าลงแข่งขันใน F2 กันอยู่นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาอย่างไงกันบ้าง นะฮะแต่หลายๆคนก็ได้เห็นใช่ไหมฮะว่า ทุกวันนี้เด็กมันพัฒนาเร็วนะ ก็คือการที่ได้อยู่ใน simulator แม้ว่ามันจะไม่ได้ว่าขับจริงเอายางไปเหยียบสนามจริงเนี่ยนะฮะ แต่มันก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเทคโนโลยีนะฮะยุคนี้มันช่วยเป็นอย่างมากเลย มันก็เลยทำให้ถ้าเทียบกับเด็กใหม่ทุกวันนี้กับเด็กใหม่เมื่อย้อนไปสัก10กว่าปี20ปีย้อนหลังเนี่ยไอ้พวกนั้นจะเสียเปรียบนะ พวกนั้นก็คือพอมาแล้วต้องแบบว่าครูพักลับจำต้องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องแบบว่าเก็บด้วยตัวเองจริงๆนะไม่มีเทคโนโลยีไม่มี เครื่องมานั่งช่วยแบบนี้นะฮะ นั่นก็คือเป็นข้อแตกต่างของเด็กใหม่ยุคนี้กับเด็กใหม่ยุคโน้นนะฮะ แต่พอมายุคนี้ก็ บางคนเนี่ยทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมแปลกใจจังว่า มันเก่งว่ะอะไรเงี้ยนั่นก็เพราะว่านี่แหละนะเอาข้อมูลมาจาก simulator เอาข้อมูลมาจากนู่นจากนี่หลายๆอย่างที่ เป็นในส่วนของตามยุคตามสมัยนะฮะ บางทีใน4คนนี้ก็อาจ จะแบบว่ามีใครสักคนหนึ่งนะทำได้ดีจนต้องร้องว้าวก็ได้นี่ใช่ไหม ที่อย่างมันเกิดขึ้นกับเลียมลอสันในปีที่แล้วรวมทั้งในปีนี้ ลอสันในปีนี้ก็มาลง3สนามนี่ก็มีคะแนนไปแล้วฮะทุกคนเห็นปะ นะฮะมีคะแนนแล้วก็มี grid start qualify ดีๆมาแล้ว นะอาจจะเคยมาในปีที่แล้ว5สนามไงเงี้ยแต่มันก็ทิ้งช่วงไปเป็นปีนะฮะแล้วก็ค่อยได้กลับมาอีกเนี่ยแต่เลียมที่หายไปก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็แทบจะบอกว่าสิงอยู่กับ simulator นั่นแหละในตรงนั้นในฐานะของ นักขับนะครับสำรองให้กับทาง Red Bull เขาจะมีคนที่ เก็บข้อมูลเก็บอะไรต่างๆในตรงนี้ ถูกไหมเขาก็จะแบบว่าได้รับข้อมูลจาก simulator จากอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เวลาแข่งจริงปุ๊บเนี่ย ก็ปรับเนื้อปรับตัวได้เร็วนะครับในส่วนหนึ่งด้วยเนี่ยก็ทำผลงานได้ดี รวมทั้งฟรังโกโคลาปินโตด้วยนะครับที่มาแข่งขันได้ไม่กี่สนามนะฮะกับวิลเลียมส์เนี่ยวิลเลียมทุกคนรถไม่ใช่ว่าจะมาคว้าแต้มได้ง่ายๆนะจะบอกให้ครับการที่คว้า1แต้ม2แต้มได้เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่ายากเย็นเข็นครกขึ้นภูเขากันเลยทีเดียวละ แต่โคลาปินโตก็ทำได้ในบางสนามก็ถือว่าโดดเด่นได้ใช่ไหมฮะนั่นก็ เหตุผลเดียวกันกับเลียมลอสันนั่นแหละใช่ไหมฮะทุกคนเอานะครับก็นะฮะนี่คือเส้นทางนะครับมันจะออกมาตามที่เราวิเคราะห์ตามที่ข้อมูลที่เป็นไป ตามที่สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นใน ที่ผ่านมาที่อดีตเนี่ยจะการันตีอนาคตได้แค่ไหนก็ต้องไปรอที่จะลุ้นกันแต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับเสร็จสิ้นการแข่งขันในสนามสุดท้ายเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยก็จะมีการทดสอบการ test เราจะมารอดูกันอีกทีนึงนะครับว่า ใครจะทำเวลาได้ดีที่สุดเร็วที่สุดรถของค่ายในทีมไหนนะครับจะออกมาเป็นอย่างไร เอาเป็นว่าทั้ง4คนที่มาเนี่ยนะครับกระจายกันอยู่เนี่ยก็จะใช้เครื่องยนต์ใช้อะไรที่มันแตกต่างกันออกไป นะฮะทุกคนแล้วก็2คนนะครับทั้ง เลียมลอสันและก็โคลาปินโตยังคงเหลือระยะเวลาอีก3สนามให้ได้พิสูจน์ฝีมือ นะฮะว่าพวกเขาคู่ควรที่จะไปจบที่ไหนกันแน่ นะครับ ก็อย่างโคลาปินโตอาจจะลุ้นหนักหน่อยที่ผมบอกไปนะฮะเลียมดอสันเนี่ยอาจจะเบาตัวกว่าโคลาปินโตนี่เยอะนะครับก็คือ มี choice แน่ๆแหละฮะได้มีที่อยู่ที่ไปแน่ๆแต่จะเซอร์ไพรส์ทีมใหญ่หรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงเพราะว่าเห็นใครมาทิ้ง bomb ใส่แล้วนะฮะ คุณโยสนะฮะเวอร์สตัปเปนนะครับ คุณพ่อของแม็กซ์เวอร์สตัปเปนเนี่ย ก็ออกมาบอกว่า ก็เลียมก็ดีนะผมก็เห็นด้วยนะที่ถ้าจะสนับสนุนเขาถ้าเกิดว่ากรณีของเพเรสไม่ได้จริงๆเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะครับคล้ายๆว่าอยากจะดันเลียมให้มาคู่กับลูกชายอยู่ทำนองนั้นแต่ในส่วนของโคลาปินโตเนี่ยอันนี้ยังไม่ชัวร์นะฮะก็ต้องไปอยู่ที่เพเรสว่า3สนามเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเกิดเพเรสบ้งมาทั้ง3สนามเลยเนี่ยทีมจะกล้าทำอะไรเขาหรือเปล่า รู้สึกโคลาปินโตเองเรื่องของสปอนเซอร์ก็ ไม่ได้น้อยหน้าเพเรสเหมือนกันนะครับตามข่าวมาเห็นประมาณนั้นถ้าเกิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรยังไงก็ต้องลุ้นกันต่อไปเพื่อนๆครับก็ฝากหน่อยแล้วกันนะใครไปได้ข้อมูลข่าวสารอะไรมาก็เอาไม่จำเป็นต้องเป็นประเด็นที่ผมคุยก็ได้ เป็นประเด็นที่ผมคุยถ้ามีข้อมูลเชิงลึกก็เอามาเพิ่มมาเสริมกันได้เช่นเคยอยู่แล้วแต่ถ้าจะเป็นเรื่องอื่นอย่างเงี้ยนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมเองก็ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสที่จะ มาทำคลิป F1 ได้ต่อเนื่องหรือแม้กระทั่งงานโพสต์งานเขียนในเพจเนี่ยทำได้ไม่เต็มที่เพราะผมจะเน้นไปที่2ล้อคือต้องเข้าใจว่าผมเนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้คนเดียวฮะ ไม่มีโอกาสพอที่ไม่มีเวลาพอนะฮะที่จะแบบว่านำเสนอทั้ง F1 ทั้ง MotoGP ในระดับที่ใกล้เคียงกันผมให้ประมาณสัก 70-30 ดีกว่า2ล้อ MotoGP เนี่ย 70% นะครับผมจะสามารถอยู่ในตรงนั้นได้แต่ถ้า F1 ผมจะได้แค่30บางทีก็อาจจะไม่ถึงนั้นก็รบกวนฝากเพื่อนๆกันด้วยเนาะวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้ารักษาสุขภาพกันด้วยในวันที่ดินฟ้าอากาศเริ่มจะเย็นลงสวัสดีทุกคนครับ